ตัวนี้เป็น Robin nb411 นะครับเก่าญี่ปุ่นเครื่องเดิมๆนะครับไม่รื้อไม่ซ่อม ถังน้ำมันนี่เบิกมาใหม่นะครับ ถังเดิมมันแตกตะเข็บมา หางอะไรตรงรุ่นนะครับเดิมๆนี่ครับ นวมเดิมนะครับ ลองฟังเสียงดู เดิมๆนะครับ คาบูแท้หมดนะครับ หัวเกียร์แท้นะครับเดิมๆ แข็งอะไรเดิมหมดครับ ตายดูอีกที พร้อมใช้งานนะครับแถมอุปกรณ์ครบนะครับบังหญ้าสายสะพายใบตัดมีให้ครบเลย ใครสนใจก็ทักแชทสอบถามได้เลยนะครับ อ้าวขอบคุณครับ